สมมุติว่าผมไม่ชอบเกาะนี้นะฮะผมก็แค่ทำลายมัน <laughs> โคตรแจ๋วอ่ะคุณผู้ชม โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเองแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปทำลายเกม Minecraft ด้วยมือของพวกเรากันนั่นเองอ๋อ ซึ่งวันนี้นะฮะคุณผู้ชมคอนเทนต์ของเราเนี่ยถือว่าโคตรของโคตรของโคตรแฟนตาซีกันอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสามารถทำในรูปแบบนี้ได้นะฮะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะฮะคุณผู้ชมสามารถติดตามอินสตาแกรมของผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองผมอยากบอกคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะว่าภายในเกม Minecraft เนี่ยเราสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะฮะมันจะเป็นปืนนะฮะหรือจะเป็นธนูอะไรที่อยู่ภายในชีวิตจริงเนี่ยคือภายในเกม Minecraft เนี่ยมันสามารถทำได้ถูกต้องไหมฮะซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราสามารถทำการทำลายบล็อกในระยะไกลได้แล้วอ๋อ สวัสดีแกะน้อยดูเหมือนว่าแกะอยากลองประเดิมนะฮะคุณผู้ชมเราสามารถทำลายบล็อกโดยระยะไกลได้นะฮะโดยที่เราเนี่ยจะมีเลเซอร์อยู่ที่ดวงตาฮะคุณผู้ชมโอ้ยซึ่งอันนี้นะฮะถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยฮะคุณผู้ชมเพราะมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยกลายเป็นไอรอนแมนอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ปล่อยลำแสงพิฆาตอะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะฮะแค่พูดนี้ผมก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะชื่นชอบมันแล้วก็สนใจมันถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาหาของกันก่อนดีกว่าฮะคุณผู้ชมและตอนนี้นะฮะ locate ที่เรากำลังยืนอยู่ณตอนนี้เป็น locate ที่ดีมากๆเลยว่าพื้นที่แม่งโคตรโล่งเลยฮะคุณผู้ชมเหมาะสำหรับการทำลายล้างที่สุดเลยครับโอเคคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าเราได้ไม้มาในระดับหนึ่งแล้วนะครับเราอยากหาหลุมมาคุณผู้ชมผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราใช้ลำแสงพิฆาตในรูปแบบนี้นะฮะทะลวงเข้าไปในหลุมเนี่ยเราสามารถใช้งานได้หรือเปล่ารู้สึกว่าพื้นที่แถวนี้ก็ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าตรงนี้น่ะมีดอกไม้เยอะแยะมากมายไก่กองเลยนะฮะโอ้โห สัตว์ก็เยอะนะคุณผู้ชมเอ้ยตรงนั้นถ้ำหรือเปล่าวะคุณผู้ชมใช่ไหมถ้ำหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ฮะคุณผู้ชมเป็นแอ่งน้ำน้อยๆนะฮะแถวนี้จะมีถ้ำอะไรให้เราไหมนะเดี๋ยวเราลองสำรวจดูซิคุณผู้ชมรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นด้านนี้นะฮะก็ไม่ค่อยมีถ้ำให้เราอ่ะคุณผู้ชม <laughs> ทำไมพื้นที่มันดูอับจนในรูปแบบนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันขึ้นมาบนนี้ดูซิคุณผู้ชมว่าแถวนี้จะมีถ้ำอะไรให้เราไหมนะฮะมีแต่สัตว์อ่ะคุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราเอาสัตว์ไปก่อนละกันนะฮะว่ายังไงเราก็ต้องการเนื้ออยู่ดีนะครับสวัสดีไก่ไก่ก็เป็นอาหารอันโอชะโอเควัวได้หนึ่ง อี เอ ฮะคุณผู้ชมแล้วก็อืมแล้วก็นี่แน่โอเคสอง อี เอ ฮะคุณผู้ชมด้านนี้น่าจะไม่มีเลยนะฮะไม่มีถ้ำให้เราเลยเลยจุงผู้ชม โอ้โห อะไรมันจะกระปูบในรูปแบบนี้ ผมคิดว่าภายในหุบเขาเนี่ยมันต้องมีอย่างแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมไหนเจอไหมเอ้ย นี่สิคุณผู้ชมเป็นอะไรที่น่าสนใจ วางไว้ตรงนี้เลยคุณผู้ชม แล้วก็เอา pickaxe ออกมานะฮะโอเค genius ฮะคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวเราจะทำการขุดตรงนี้สักหน่อยนึงนะฮะด้านล่างเรามี creeper ด้วย Holy shit โอ้โหโอ้โหโอ้โหตรงนี้ก็มี creeper หนึ่งทีเอาว่ะเอาว่ะโอ้ยจะประเดิมตั้งแต่ต้นคลิปเลยไอ้หนูฮะฮะโอ้โห นี่มันประเดิมตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะฮะคุณผู้ชมเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วโอ้โหตรงนี้ผมก็นึกว่าจะระเบิดไปแล้วนะฮะที่ไหนได้ก็ยังไม่ระเบิดฮะคุณผู้ชมโอเค ได้มากี่ก้อนวะคุณผู้ชมดูซิสามก้อนวะคุณผู้ชมโอเค genius ฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอาในส่วนของ pickaxe ไปก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมนะจุดๆนี้นะฮะไหนสวัสดี creeper โอเคโอ้โห ระเบิดเราไปแต่ละรอบคุณผู้ชมเราแทบตายกันเลยทีเดียวนะฮะด้านล่างมีในส่วนของเหล็กด้วยอ้าว <laughs> มันมีทางลงตรงนี้ด้วยว่ะคุณผู้ชมโอ้โหเมื่อกี้ผมจะไปนี่ทำไมนะฮะลุงนี้เราน่าจะเดินอ้อมเจ้าตัว creeper กันดีกว่านะฮะคุณผู้ชมนี่แน่นี่แน่โอเคซอมบี้คิดว่าจะมาสู้พี่วิกอย่างนี้ชะตาขาดซะแล้วไอ้หนูดูเหมือนกับว่าซอมบี้ออกมาเรื่อยๆเลยนะฮะคุณผู้ชมมันอาจจะถึงเวลาแล้วนะฮะที่เราจะต้องใช้สายตาพิฆาตเพื่อทำลายพวก monster แล้วก็ภูเขาลูกนี้กันนั่นเองอ่าเอาเตาเผาไปหนึ่ง อี เอ นะฮะคุณผู้ชมโอเค วางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็วางไว้ตรงนี้เชื้อเพลิงเราใช้เป็นไม้ไปเลยละกันนะฮะคุณผู้ชมจะได้ง่ายๆดีเอาดาบไปสักหน่อยนึงละกันนะฮะคุณผู้ชมเพราะเราต้องเอาดาบ survival นะครับอ่าเอาดาบใส่เข้าไปอ่าแจ๋วฮะคุณผู้ชมขวานไม่มีความจำเป็นเลยนะฮะได้มาก้อนเดียว <laughs> โคตรปู๊บมันไม่มีก้อนอื่นเพิ่มเติมให้เราเลยเหรอฮะคุณผู้ชมอาหารดูเหมือนกับว่าจะค่อนข้างมีน้อยสำหรับตัวเรามากๆเลยนะฮะว้าวเราเจอเรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมตรงนี้ดูเหมือนว่าจะมีประมาณ สองถึงสาม ก้อนได้นะฮะสี่หรือเปล่าวะคุณผู้ชมเป็นไปได้นะฮะห้าไปเลยคุณผู้ชม ตรงนี้มีแร่ทั้งหมดห้าก้อน Holy shit นี่เนี่ยโอ้โอ้ my god oh my god เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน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 โอ้โหโอ้โหเอาเรื่องว่ะคุณผู้ชม ผมคิดว่าเราอาจจะต้องรีบออกให้เร็วที่สุดเลยฮะคุณผู้ชมไม่งั้นเนี่ยคิดว่าเราอาจจะต้องตายอยู่ภายในถ้ำนี้แน่ๆเลยตอนนี้เรามีเตาเผาแค่อันเดียวเท่านั้นฮะคุณผู้ชมผมคิดว่ามันอาจจะไม่เพียงพอสำหรับเราเอาไปเพิ่มสักหน่อยนึงแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเอ่อช่องออกของเราอยู่ตรงนี้นะครับมาฮะคุณผู้ชมเราจะทำการ craft เตาเผาเพิ่มนะฮะคุณผู้ชมเอาอีกสักเตานึงแล้วกันนะฮะแบ่งเป็นสองเตานะฮะคุณผู้ชมเตาหนึ่งจะทำการเผาแร่นะฮะส่วนอีกเตานึงน่ะจะทำการเผาเนื้อกันนั่นเองอันนี้แบ่งมาครึ่งนึงนะฮะใส่เนื้อไปนะฮะแล้วก็นี่ก็ทำการใส่เชื้อเพลิงไปนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะผมขอเวลาแป๊บเดียว
Five minutes later.
ซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าเหล็กกับเนื้อเราเนี่ยโดนเผาเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะและผมคิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะพร้อมที่จะใช้สายตาพิฆาตแล้วใช่ไหมฮะคุณผู้ชมอ่าถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาเนื้อตรงนี้มาก่อนละกันนะฮะดูเหมือนกับจะมีซอมบี้อยู่ข้างหน้าเราพอดีเลยนะฮะคุณผู้ชมวิธีการใช้งานนะครับเราพิมพ์แบบว่าบูมนะฮะแล้วก็ทำการพิมพ์ว่า enable enable ในรูปแบบนี้นะฮะป้องไปหนึ่งทีโอ้โห oh my god โอ้นี่เน่นี่เน่ <laughs> จบไปหนึ่ง อี เอ โอ้โห ค่อนข้างที่เป็นอะไรที่แฟนตาซีมากๆเลย <laughs> ซึ่งเราสามารถทำการปิดได้นะฮะคุณผู้ชมโดยการที่เราเนี่ยพิมพ์ว่า disable นั่นเองนะฮะนี่ปิดในรูปแบบนี้นะฮะโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวผมเอาของมากินก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมอุ้ยด้านล่างเหมือนกับว่าจะมีซอมบี้ว่ะคุณผู้ชมแต่ว่าช่างมันไปดีกว่าฮะคุณผู้ชมเพราะว่าเราเนี่ยจะทำการทำลายภูเขาลูกนี้แล้วนะฮะเพียงแค่เราเนี่ยก็ทำการเปิดคำสั่งในส่วนเจ้าตัว enable กันต่อนะฮะแค่นี้เองคุณผู้ชม <laughs> นั่นไงตรงนั้นที่เราอยู่คุณผู้ชมนี่ทำลายไปเลยนะฮะโอ้โห สุดยอดนะฮะแจ่มแมวรัวๆเลยฮะคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหยังกับภาพประติมากรรมเลยนะฮะถือว่าเป็นศิลปะนะฮะคุณผู้ชมเขาบอกว่าศิลปะเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วนะฮะซึ่งแน่นอนฮะสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้คือศิลปะของผมเองเป็นไงคุณผู้ชมผมบอกแล้วนะฮะมันก็ถือว่าสวยงามอยู่นะคุณผู้ชมทำไปเล่นไปนะฮะเราสามารถที่จะมองไปที่ไหนก็ได้แล้วมันก็จะทำการระเบิดตามที่เราต้องการได้เลยนะฮะอย่างเช่นเราต้องการต้นไม้ต้นนี้นะฮะมันก็จะทำการระเบิดอะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะฮะหรือว่าโอ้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  หรือว่าเราต้องการระเบิดต้นไม้ต้นนี้นะฮะเราก็แค่มองไปที่ต้นไม้นะฮะนี่แล้วมันก็จะทำการระเบิดให้เราแบบอัตโนมัติเลยนั่นเองนะฮะแต่ว่าเราต้องมองมันนะคุณผู้ชมอย่างเช่นใบไม้ในรูปแบบนี้นะฮะเราก็มองมันแล้วมันก็จะโดนระเบิดอะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะฮะต้องการต้นไม้นะฮะต้องการตรงหมูอะไรประมาณนี้นะฮะ โอ้ my god <laughs> ดูเหมือนกับว่าเมื่อกี้ที่เราตายนะคุณผู้ชมเพราะเกิดจากใบหญ้านะฮะที่มันสูงมากจนเกินไปนะฮะทำให้มันระเบิดเราไปด้วยนั่นเองนะครับนะโอ้ What the fuck Holy shit เราต้องมองในรูปแบบนี้คุณผู้ชมแล้วเราห้ามโดนต้นไม้เลยนะฮะคือถ้าเกิดเราโดนต้นไม้นี่ผมตอบได้คำเดียวแล้วก็ผมว่าต้นไม้นะฮะมันก็จะระเบิดเราไปด้วยนะฮะอย่างเช่นต้นไม้ต้นนั้นนะฮะนี่ก็ทำการระเบิดไปนะฮะใกล้ๆในรูปแบบนี้ก็ได้นะฮะอย่างเช่นม้าในรูปแบบนี้นะฮะก็ระเบิดเหมือนกันนะคุณผู้ชมทำไปเล่นไป <laughs> โคตรทำลายล้างคุณผู้ชมไม่มีใครทำลายล้างมากเท่ากับผมได้แล้วฮะคุณผู้ชมสมมุติว่าผมไม่ชอบเกาะนี้นะฮะผมก็แค่ทำลายมัน <laughs> โคตรแจ๋วอะคุณผู้ชมต้นไม้ต้นนี้ผมไม่ชอบผมก็ทำลายมัน <laughs> โอ้โห จีเนียสทำไมเราเจออะไรที่มันน่าสนใจในรูปแบบนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ <laughs> นี่ เราสามารถที่ทำการทำลายไปถึงด้านล่างได้เลยนะฮะคุณผู้ชมแต่ดูเหมือนกับว่าเวลาเรามองไปที่พื้นนะฮะแล้วพื้นตรงนั้นเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะเป็นน้ำนะฮะมันอาจจะไม่ได้ระเบิดรุนแรงมากนะเท่ากับว่าเวลาเรามองไปตรงไหนที่มันไม่ค่อยมีน้ำอะไรประมาณนี้กันนั่นเองแล้วถ้าเกิดสมมติว่าผมมองไปที่บล็อกล่ะคุณผู้ชมอย่างนั้นนะผมจะลองทำการสร้างหลุมดูนะฮะคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดเราลองทำการสร้างหลุมเนี่ยมันจะขุดไปลึกมากขนาดไหนนะฮะตรงนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมเราลองมองเข้าไปดูดิคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนนะฮะโอ้โหเอาเรื่องนะคุณผู้ชมอ๋อเราต้องมองในรูปแบบนี้คุณผู้ชมแล้วเหมือนกับว่ามันลงไปลึกเท่าที่เราเนี่ยสามารถทำการมองได้นะฮะคือถ้าเกิดระยะการมองของเราเนี่ยมันสั้นอะไรประมาณนี้นะฮะเราก็จะมองได้แค่นั้นอะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะครับเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โห เฮ้ยได้อยู่นะคุณผู้ชมแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเรามองแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดมันไปถึง bedrock ล่ะฮะคุณผู้ชม เฮ้ยถ้าเกิดไปถึง bedrock นี่คือแบบว่าแม่งโคตร the best เลยนะคุณผู้ชมสำหรับการทำลายล้างคงเป็นคอนเทนต์แรกนะครับคุณผู้ชมภายในช่องเราที่ทำลายล้างได้อย่างใจที่สุดแล้วเฮ้ยลงไปลึกนะคุณผู้ชมโอ้โห เฮ้ยลงไปลึกอยู่คุณผู้ชมนำไปเล่นไปนะฮะผมคิดว่ารอบนี้น่ะอาจจะไปถึง bedrock เลยก็เป็นไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคุณผู้ชมว่ามันจะสามารถระเบิดไปถึง bedrock ได้เลยหรือเปล่านั่นเองนะฮะเราทำการโยนของที่เรามีก่อนนะคุณผู้ชมผมอยากรู้ว่ามันจะไปถึงมากขนาดไหนนะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะเราอยู่ชั้น Y ที่หกสิบกันนั่นเองตรงนั้นผมคิดว่ามันน่าจะลงไปถึงประมาณยี่สิบได้แล้วมั้งฮะคุณผู้ชมเท่าที่ผมสังเกตการเดี๋ยวเราลองลงไปดูกันไหมคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวทำการ disable ก่อนนะฮะคุณผู้ชมดูสิโว้วโคตร genius นะฮะถ้างั้นเป็น give at p minecraft นะฮะแล้วก็เป็นเอ่อ water แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมจะได้ง่ายๆ easy easy นะฮะลงมาแล้วคุณผู้ชมบุ๊บบุ๊บ <laughs> What the fuck แล้วกันนะคุณผู้ชมเมื่อกี้เราขุดตรงไหนเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โห อะไรมันจะพังทลายในรูปแบบนี้นะฮะถ้างั้นเดี๋ยวเราจะทำการ give แอป P ใหม่นะฮะนี่ทำการโยนน้ำลงไปเลยฮะคุณผู้ชมแล้วเราก็ค่อยๆสไลด์ไปในรูปแบบนี้นะฮะเป็นไงคุณผู้ชมโอ้โหเจอธงเจอถ้ำด้วยว่ะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้นะฮะเราลงไปชั้นสามสิบแล้วนะฮะคุณผู้ชมยี่สิบแล้วโอ้โหสิบว่ะคุณผู้ชมเท่าที่ผมคาดการไว้ใช่จริงๆด้วยนะฮะมันลงไปถึงประมาณชั้นที่สิบเลยนั่นเองนะฮะถ้าที่เราคาดการไว้รอบแรกเนี่ยผมบอกว่ามันถึงยี่สิบใช่ปะล่ะแต่ว่าตอนนี้นะฮะมันลงมาลึกมากนะฮะแล้วเราก็เจอถ้ำด้วยฮะคุณผู้ชมว้าเป็นไงคุณผู้ชม genius นะฮะหวังว่าเราคงอาจจะไม่เจอ diamond ในรอบนี้นะฮะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดเจอเนี่ยผมจะโกรธมากๆเลยนะฮะตอนนี้เรา survival What the fuck ตอนที่เรา survival เราไม่เคยเจอ diamond คุณผู้ชมแต่ว่าเราทำลายล้างในรูปแบบนี้เราเจอ diamond เฉยเลย โอ้โหผมไม่ยอมคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะฮะเราจะเปิดคำสั่งมันอีกสักรอบหนึ่งนะฮะเพื่อทำลายถ้ำนี้นะฮะเอาให้มันแบบว่าทะลุทะลวงกันไปถึง bedrock กันเลยทีเดียวนะฮะผมไม่ยอมจริงๆฮะคุณผู้ชมทำไมมันถึงทำกับเราในรูปแบบนี้ได้นะฮะซึ่งรอบนี้ผมคิดว่ามันอาจจะถึง bedrock จริงๆนะฮะคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ชั้นที่สิบแล้วนะฮะว้าวถึง bedrock เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมและดูเหมือนกับว่ามันไม่สามารถทำการระเบิด bedrock ได้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวทำการ disable ก่อนละกันนะครับเห็นไหมคุณผู้ชมมันไม่สามารถทำการระเบิด bedrock ได้นะฮะแต่ว่าทุกบล็อกที่อยู่ภายในเกม Minecraft เนี่ยมันสามารถทำการระเบิดได้ทั้งหมดเลยนั่นเองก็วันนี้นะฮะคอนเทนต์ของเราเนี่ยก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้กันนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งกำลังใจให้ผมด้วยแพ้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามอินสตาแกรมผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย